จากผ้าทอลายราชวัตรที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวเกาะยอจังหวัดสงขลาได้ถูกพัฒนาเรื่องขั้นตอนการผลิตและลวดลายใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เราใช้ฝ้ายย้อมสีจากโรงงานมาผลิตเป็นผ้าทอหยกดอกค่ะ เพราะว่าทางใต้เราเนี่ยชอบผ้าสีสันสดใส ซึ่งมีการคิดค้นลายใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้ก็มีที่คิดค้นลายใหม่ขึ้นมาคือลายเกล็ดปลาขี้ตังค่ะ
ขั้นตอนการผลิตของผ้าทอเกาะยอจะเริ่มต้นด้วยการกรอด้ายเข้าหลอด หลังจากนั้นเดินด้ายเข้ารหัส คือการเข้ารหัสของลายที่ต้องการทอ แล้วนำมาเข้ากี่ หลังจากนั้นเก็บลายผ้า เก็บตะกอ เพื่อทำให้เป็นลวดลาย แล้วทอจนเสร็จเป็นผืน จะได้ผ้าทอผืนละ2หลา 4หลา หรือ 10 หลา ณ วันนี้ผ้าทอจากเกาะยอได้ผสานทุกอย่างไว้อย่างลงตัว ด้วยความตั้งใจของกลุ่มผ้าทอร่มไทรที่ต้องการคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์สีสันของพื้นถิ่น การอนุรักษ์ลวดลายดั้งเดิมควบคู่กับการคิดค้นลวดลายใหม่ๆ รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผ้าทอได้อย่างดีเยี่ยม